พอปั๊มมันแรงปุ๊บเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเข็นเครื่องเยอะแล้วน้ำมันแรงมันก็จะประหยัดน้ำมัน กว่าทั่วๆไปลูกค้าเนี่ยจะเอาไปใช้ในระบบของบิ๊กกัน สวัสดีครับท่านลูกค้าทุกท่านครับคลิปนี้มาพบกับอาร์มอีกเช่นเคยนะครับกับร้านเก้าเก้าเจริญทรัพย์เกษตรคลิปนี้เนี่ยผมนำเครื่องสูบน้ำโตโยต้าเซลนะครับสูบตั้งติดปั๊มแรงดันสูงทั้งสองรุ่นเป็นรุ่นขนาดสิบสามแรงติดปั๊มสามนิ้วแล้ววันนี้เนี่ยที่พิเศษกว่าเดิมก็คือจะเป็นรุ่นตัวสิบเอ็ดแรงติดปั๊มสองนิ้วเป็นรุ่นที่เรียกว่าเป็นรุ่นรองมาจากรุ่นตัวท็อปสุดของโตโยต้าสิบสามแรงลูกค้าหลายท่านอยากจะให้ผมช่วยรีวิวตัวสิบเอ็ดแรงโตโยต้าตัวนี้ว่าสเปคเขาเป็นยังไงบ้างแล้วก็อุปกรณ์ที่ได้รับเป็นยังไงวันนี้ก็เลยถือโอกาสเพราะว่าลูกค้าของทางร้านเนี่ยคือได้สั่งเครื่องสูบน้ำโตโยต้าทั้งสองรุ่นนี้ก็คือเป็นลูกค้าทั้งสองท่านโดยที่ลูกค้าเนี่ยจะเอาไปใช้ในระบบของบิ๊กกันถ้าอย่างตัวสิบสามแรงตัวนี้ลูกค้าเขาเลือกที่จะใช้กับบิ๊กกันตัว Happy Farm ตัว บี จี จี ห้าสิบ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดสองนิ้วเป็นบิ๊กกันขนาดใหญ่แล้วก็พร้อมขาตั้งครบเซตลูกค้าก็ ให้ความไว้วางใจเราให้เราช่วยจัดเซตในการใช้ในเรื่องของบิ๊กกันด้วยแล้วก็ในส่วนของโตโยต้าตัวนี้ก็เป็นของทางคุณพี่สนิทนะฮะเป็นอยากจะให้เราจัดชุดเหมือนกันแล้วก็ไปใช้ในระบบบิ๊กกันเหมือนกันเลยวันนี้นะครับก็คือที่เขาเลือกที่จะใช้เป็นบิ๊กกันตัว บี จี จี สี่สิบ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดนิ้วครึ่งเป็นแต่ว่าเป็นขนาดนิ้วครึ่งที่เป็นขนาดใหญ่จะลองลงมาจากไอตัวห้าสิบตัวเมื่อกี้ขนาดสองนิ้วซึ่งจะต้องใช้เครื่องที่มีความแรงนิดหนึ่งซึ่งถ้าเราจะไปใช้กับเครื่องเบนซินขนาดพวกหกแรงเจ็ดแรงที่เป็นปั๊มแรงดันหรือที่เป็นปั๊มธรรมดาอันนี้จะไม่สามารถใช้ได้จะต้องใช้เป็นปั๊มแรงดันขนาดพวกแปดแรงขึ้นไปติดสองนิ้วหรือเป็นอย่างโตโยต้าสิบเอ็ดแรงติดปั๊มสองนิ้วแบบนี้จะต้องใช้ประมาณนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจที่กำลังจะหาบิ๊กกันมาใช้ในการรดน้ำไม่ว่าจะแปลงผักไร่นาไร่ข้าวโพดไร่อ้อยต่างๆต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมรีวิวตัวสิบสามแรงสามนิ้วตัวนี้ค่อนข้างเยอะไปสองคลิปแล้วในส่วนของตัวสิบเอ็ดแรงเนี่ยผมก็ยังไม่เคยรีวิวว่าเป็นยังไงทางคุณพี่สนิทเนี่ยก็ถือว่าให้ความไว้วางใจกับทางร้านมากๆที่จัดเซตไป ซึ่งสเปคตัวนี้เป็นขนาดเครื่องยนต์ สิบเอ็ด แรงม้า เป็นดีเซลสูบตั้ง ติดปั๊มแรงดันสูง ขนาดดูด สอง นิ้วนะฮะ ออก สอง นิ้วครึ่ง แล้วก็ในส่วนของระบบสตาร์ทต่างๆเนี่ยก็เป็นระบบสตาร์ทกุญแจได้ด้วย แล้วก็แบบเชือกดึงสตาร์ท ตัวนี้จะมีระบบสตาร์ททั้ง สอง รูปแบบ ส่วนของระบบของการดูดน้ำก็จะเป็นการดูดน้ำแบบอัตโนมัติ โดยที่ไม่จะต้องไม่จำเป็นที่จะต้องร่อน้ำ ซึ่งวิธีการใช้งานเนี่ยก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปโตโยม่าของผมทั้งสองคลิป ซึ่งผมได้อธิบายไว้อย่างละเอียดนะครับ คลิปนี้ขอพูดในส่วนของว่าอุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับ แล้วก็ในส่วนของสเปคต่างๆ เดี๋ยวอีกคลิปเดี๋ยวผมจะทำให้อย่างต่อเนื่องที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญเนี่ยข้อดีของโตโยม่าไม่ว่าคุณจะใช้ตัวสิบเอ็ด แรงปั๊ม สอง นิ้ว หรือคุณจะใช้ สิบสาม แรงปั๊ม สาม นิ้ว ข้อดีของมันคือ โดยส่วนใหญ่จะมีปัญหาในเรื่องของการต่อขั้วแบตเตอรี่ผิดจะมีปัญหา ไม่ว่าคุณจะใช้รุ่นไหนก็แล้วแต่เนี่ย ผมเจอมาหลายเคสเหมือนกัน เหมือนที่คือก็คือในส่วนของขั้วแบตเตอรี่เนี่ย อย่างสายเส้นสีแดงก็คือขั้วบวก สายเส้นสีดำก็คือขั้วลบ เขาก็จะมีสัญลักษณ์ที่ขั้วแบตมาให้ว่า ตัวนี้จะเป็นบวกนะ ตัวนี้จะเป็นลบให้ลูกค้าต่อให้ถูกแต่ถ้าสมมุติในกรณีที่ลูกค้าต่อผิดพลาด ถ้าลูกค้าสตาร์ท ถ้าเป็นเครื่องโดยทั่วๆไปเนี่ย มันจะไม่มีฟิวส์ในการตัด แต่ถ้าเป็นอย่างโตโยม่าเนี่ย มันจะตัดการทำงาน ฟิวส์เราจะขาด เราก็แค่เปลี่ยนฟิวส์ใหม่ ฟิวส์ใหม่หลอดก็ไม่เกิน สิบ บาท ยี่สิบ บาท ความเสียหายมันก็จะน้อย ข้อดีของตัวโตโยม่าจะต่างจากทั่วๆไปตรงที่ว่ามันไม่มีฟิวส์ ถ้าเป็นดีเซลทั่วๆไปเนี่ย มันจะไม่มีฟิวส์ตัดพอไม่มีฟิวส์ตัดเนี่ย ถ้าเราไปต่อขั้วแบตผิดเนี่ย โอกาสที่ลูกค้าจะเกิดความเสียหายคือหนึ่ง ตัวชาร์จ ตัวชาร์จไฟตัวนี้ลูกค้าเสียแน่นอน ลูกค้าจะต้องเปลี่ยนตัวหนึ่งก็ประมาณพันกว่าบาท อันดับที่อันดับต่อไปคือลูกค้าจะ แบตเตอรี่ลูกค้าจะเสียตามมา ตัวดูดน้ำก็จะเป็นดูดน้ำแบบอัตโนมัติใช้ในงานดับเพลิงได้ด้วย ไม่ว่าคุณจะใช้เป็นตัว สิบเอ็ด แรงตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ในงานดับเพลิงได้เหมือนพี่ใหญ่เลย ในส่วนของสเปคปั๊มดูดลึกได้สามารถส่งน้ำได้ในระยะอยู่ที่ หกถึงเจ็ดร้อย เมตรนะฮะสำหรับตัว สอง นิ้วตัวนี้ที่สำคัญเนี่ยทั้งสองตัวสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้ ความสะดวกในการใช้งานของเรานะครับ ตัวนี้เนี่ยจะใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกสบายกว่าทั่วไป ถ้าเป็นรุ่นทั่วไปเนี่ยมันจะหมุนไม่ได้ ตรงนี้มันจะหมุนไม่ได้ก็อุปกรณ์ต่างๆที่จะได้รับเนี่ยก็คือมันก็จะมีตัวชุดล้อ แล้วก็ชุดแฮนด์เอาไว้เข็นได้ด้วยนะครับ มันจะสะดวกสบายเวลาที่เราจะเคลื่อนย้ายคนเดียว ไม่ว่าทั้งสองตัวนี้ก็จะให้มาเหมือนกัน ให้ในส่วนของที่ชาร์จแบตเตอรี่มาให้ด้วย รุ่นทั่วไปไม่มีให้ เราจะต้องลำบากถอดไปชาร์จที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์หรือร้านรถยนต์ มันจะค่อนข้างลำบาก แต่ตัวนี้แถมมาให้ด้วย ถือว่าพิเศษมากๆ ในส่วนของเครื่องยนต์ทั้งสองตัวถังน้ำมันมีความจุ ห้าจุดห้า ลิตร เสียงตอบรับขา บอกต่อกลับมาก็คือในเรื่องของความแรงของตัวปั๊มแล้วเนี่ยก็คือในเรื่องของความประหยัดน้ำมันตัวเนี้ยพอปั๊มมันแรงปุ๊บเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเข็นเครื่องเยอะมันเร่งน้อยแล้วน้ำมันแรงมันก็จะประหยัดน้ำมันกว่าทั่วๆไปถ้าท่านไหนที่กำลังมองหาว่าเอ้ยอยากจะได้เครื่องสูบน้ำสักตัวหนึ่งที่ประหยัดน้ำมัน คุ้มค่าในเรื่องของประหยัดน้ำมันเพราะว่าอย่างช่วงนี้อย่างที่ลูกค้าหลายๆพอทราบกันดีในเรื่องของน้ำมันราคาค่อนข้างสูงนะครับเราก็จะต้องหาในเรื่องของการลดต้นทุนนะครับผมก็อยากจะแนะนำทั้งสองตัวนี้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับลูกค้านะครับอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับลูกค้าทั้งสองตัวนี้สามารถใช้น้ำมันดีเซลเป็น บี เจ็ด ได้เท่านั้นแล้ว บี เจ็ด ลูกค้าก็ต้องเลือกปั๊มที่มีคุณภาพนิดนึงเพราะว่ามีเคสที่ลูกค้าซื้อน้ำมันจะ บี เจ็ด มาแต่ไม่ได้คุณภาพปรากฏว่าเครื่องเดินสะดุดเครื่องมีปัญหานะครับก็จะต้องถอดหัวฉีดมาล้างมาไล่ระบบน้ำมันเก่าออกทั้งหมดนะครับก็จะต้องเลือกคุณภาพปั๊มให้ดีนิดนึงในส่วนของน้ำมัน บี สิบ บี ยี่สิบ เนี่ยไม่สามารถใช้ได้กับเครื่องยนต์เครื่องสูบน้ำของเราทั้งสองรุ่นสนนราคาทั้งสองรุ่นนี่สิบเอ็ดแรงโตยาม่าตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะฮะแล้วก็ในตัวของ สิบสาม แรงติดปั๊มสามนิ้วราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับสินค้ามีรับประกันคุณภาพให้หนึ่งปีเต็มยกเว้นกรณีลูกสูบติดแล้วก็อุปกรณ์แตกหักต่างๆสำหรับลูกค้าท่านไหนที่จะต้องการใช้ ปั๊มน้ำแรงดันในการส่งขึ้นเขาขึ้นเนินต่างๆให้น้ำสปริงเกอร์ต่างๆนะครับผมขอแนะนำเลยทั้งสองรุ่นเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นท็อปสุดในวงการในเรื่องของปั๊มเนี่ยผมถือว่าแรงสุดในวงการแล้วสรุปใจความสำคัญให้ง่ายๆนะครับสำหรับท่านไหนที่บอกว่าถ้ามีงบประมาณหน่อยก็เล่นสิบสามแรงไปเลยนะแต่ถ้าท่านไหนบอกว่าเอ้ยอยากจะประหยัดงบประมาณสัก สามพัน เพื่อจะได้ บิ๊กกันหรือได้อุปกรณ์ต่างๆเพิ่มก็เล่นเป็นตัวสองนิ้วก็ได้เหมือนกันสำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับยังไงลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะพูดรายละเอียดได้ไม่หมดนะครับถ้ายังมีตรงไหนที่สงสัยหรือว่าอยากจะถามว่ามันใช้กับหน้างานของลูกค้าได้หรือเปล่าเนี่ยโทรมาสอบถามได้เลยนะครับเรายินดีให้คำปรึกษาหรือถ้าท่านไหนที่อยากจะมาดูสินค้าตัวเป็นๆนะครับก็มาได้ที่ร้านของเราได้เลยนะครับเพียงแค่ท่านตั้ง Google Map พิมพ์ชื่อร้านนะครับร้านเก้าเก้าเจริญทรัพย์เกษตรยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมจนจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะ ไปรีวิวการยิงบิ๊กกันให้ลูกค้าได้ชมกันในส่วนของ TOYAMA สิบสาม แรงว่าความแรงของมันเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวก็ลองติดตามชมกันดูนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปยิงบิ๊กกันให้ชมกันครับ